ອ້າຍທຸ້ມເທແຕ່ນ້ອງທຸ່ມຖິ້ມ ອ້າຍເຮັດທຸກສິ່ງແຕ່ນ້ອງทิ้งทุกอย่าง มันเจ็บแท้เด้ละนาง เจ้าสร้างใจดำ
สบายดี สวัสดีจากอเมริกาค่ะ สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งสปป.ลาว แล้วก็ FC ของเมย์ที่อยู่ต่างประเทศทุกคนเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมา reaction เพลงค่ะ แล้วก็เพลงที่เมย์จะมา reaction ในวันนี้นะคะ ได้มี FC ที่น่ารักของเมย์แนะนำช่องนี้มาให้ค่ะ นั่นก็คือคุณแอนดี้กัญญาวงศ์ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะ นั่นก็คือเพลงอ้ายทุ่มเทค่ะ ก็ร้องโดยเที่ยงไกลท้องถิ่นค่ะ ก็เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาเลยนะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ว่าเพลงนี้เนี่ยจะเพราะจะซึ้งแค่ไหน มีแง่คิดทัศนคติดีๆอะไรในเพลงค่ะ ก่อนจะไปฟังนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง TK Sound Lao ค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ TK Sound Lao 10 year anniversary ค่ะ โอ
พี่เที่ยง้น้องอยากได้ผัวแหละ
อ้ายทุ่มเท
แต่อ้ายยังหาเงินมาแต่งน้องบ่ได้เทื่อ
ว้ายไผสิแต่งนำเจ้า
น้องคือเว้าจั่งซั้น แล้วสิ่งที่อ้ายทุ่มเทให้น้องเดะ
อ้ายทุ่มเทหั้นใดน้องทุ่มถิ้มไปเบิดแล้ว
อ้ายทุ่มเทแต่น้องทุ่มทิ้มอ้ายเฮ็ดทุกสิ่งแต่น้องทิ้มทุกอย่าง มันเจ็บแท้เด้ละนาง เจ้าสร้างใจดำ
มีผู้บ่าวใหม่มาเลยนะคะ นางเอก MV ของเราน่ารักดีนะคะ ผู้ใดผู้ใดเนาะ สอดส่องสอดส่องหน่อย
เจ็บกะดอเจ็บกะเดียแท้เด ใจของอ้ายสิเพ ใจของอ้ายสิพังนั่งน้ำตาไหล คันสิไปคือบ่บอกอ้ายก่อนมาบอกตอนที่อ้ายฮักเบิดใจ ถึกปล่อยกลางทะเลทรายสิไปต่อจังได้ อ้ายทุ่มเทแต่น้องทุ่มทิ้งอ้ายเฮ็ดทุกสิ่งแต่น้องทิ้งทุกอย่าง มันเจ็บแท้เด้ละนาง เจ้าสร้างใจดำอ้ายยังฮักน้องเบิดหัวใจ ยังจำได้ที่สัญญาต่อกันตั้งแต่วันแรกพบกัน น้องทำเป็น
โอ้ยเอาตุ๊กตาหมีมาคืนเนาะ โอ้ยคืนทุกอย่างเลย มีรองเท้าด้วย โอ้ย
คันสิไปคือบ่บอกอ้ายก่อนมาบอกตอนที่อ้ายฮักเบิดใจ ถึกปล่อยกลางทะเลทรายสิไปต่อจังได้
โอ้ยใจร้ายมาก โอ้ ย
อ้ายทุ่มเทแต่น้องทุ่มทิ้งอ้ายเฮ็ดทุกสิ่งแต่น้องทิ้งทุกอย่าง มันเจ็บแท้เด้ละนาง เจ้าสร้างใจดำอ้ายยังฮักน้องเบิดหัวใจ ยังจำได้ที่สัญญาต่อกันตั้งแต่วันแรกพบกัน อ้ายทุ่มเทแต่น้องทุ่มทิมอ้ายเฮ็ดทุกสิ่งแต่น้องทิมทุกอย่าง มันเจ็บแท้เด้ละนาง เจ้าสร้างใจดำอ้ายยังฮักน้องเบิดหัวใจ ยังจำได้ที่สัญญาต่อกันตั้งแต่วันแรกพบกัน
แสดเลย
น้องคือลืมได้ ອ້າຍທຸ້ມເທແຕ່ນ້ອງທຸ່ມຖິ້ມ ອ້າຍເຮັດທຸກສິ່ງແຕ່ນ້ອງทิ้งทุกอย่าง มันเจ็บแท้เด้ละนาง เจ้าสร้างใจดำ อ้ายยังฮักน้องเบิดหัวใจ ยังจำได้ที่สัญญาต่อ
นี่ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการ reaction เพลงอ้ายทุ่มเทค่ะ เมย์ก็หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินไปกับการ reaction เพลงนี้ของเมย์ค่ะ เพลงนี้นะคะบอกเลยว่าเพราะแล้วก็เศร้าซึ้งกินใจมากๆเลยค่ะ นักร้องของเราก็เสียงดีมีคุณภาพจริงๆเลยนะคะ เขาสื่ออารมณ์ออกมาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เป็นเพลงอกหักกันเนาะส่วนนางเอก MV ของเรานะคะ สวยน่ารักค่ะ แต่เสียดายนะคะ ใจดำไปนิดนึงค่ะ ก็เขาก็ทิ้งผู้บ่าวของเราไปมีคนรักใหม่นะคะ ผู้บ่าวของเราเนี่ยนะคะก็เป็นเหมือนรักกันอยู่ดีๆเนาะอ้ายเนี่ยทุ่มเทแต่เจ้าเนี่ยเททิ้งไปหมดเลย ไม่เหลือเยื่อใยอะไรเลยเนี่ยอ้ายเนี่ยก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้แต่งงานกันเนาะแต่ผู้หญิงก็ไม่รอแล้วนะคะอ้ายก็ยังเก็บเงินเก็บทองยังไม่ได้เลยเนาะแต่น้องอยากมีสามีแล้วนะคะ น้องก็ไปแต่งงานกับคนอื่นเลยโอ้โห พี่เนี่ยเศร้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ผู้บ่าวใหม่นะคะเขาก็มาหาที่บ้านเนาะแล้วก็มีเพื่อนนะคะมาหาเลยนะคะ แล้วก็ไปฟ้องเพื่อนนะคะ เหมือนไปฟ้องผู้บ่าวเนาะว่ามีคนมาหาลองไปดูลองไปดู ผู้บ่าวก็รีบวิ่งมาเลยค่ะโอ้โหล้มละเนระนาดเลยน่าสงสารมากๆเลยค่ะสะบักสะบอมเลยนะคะแต่ก็พอมาถึงนะคะ ผู้หญิงนะคะเขาก็ไม่เลือกสิคะผู้หญิงเขาก็ไม่สนใจอะเนาะเขาก็เอาข้าวของคืนนะคะ เอาหมีสีฟ้าแล้วก็เอารองเท้าคืนที่หนำซ้ำนะคะ คนเคยรักกันไม่น่าจะทำกันแบบนี้ค่ะ เอาน้ำมาเป็นเหยือกเลยนะคะ สาดไปที่หน้าโครมเลยค่ะ โอ้โห น่าสงสารมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เรารักเขาแต่เขาไม่รักเราอะเนาะเขาไปรักคนอื่นก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ คนที่รักเราอะยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ถ้าเขารักเราจริง ๆ เขาจะไม่ทิ้งเราแล้วก็จะไม่ทำให้เราเสียใจด้วยค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ อย่าเป็นเมาเป็นเทน้ำเทท่าแบบนี้นะคะ ไม่ดีเลยนะคะ เมาก็ เสียใจได้พักนึงเนาะแต่ว่าอย่าเมาตลอดนะคะ ไม่งั้นเนี่ยผู้สาวอื่นก็ไม่เข้ามาหาเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เป็นเพลงที่ฟังสบายๆฟังเพลินๆเลยค่ะ ตอนนี้คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของเรามากขึ้นนะคะ เพราะเพลงของเรานะคะ เขาก็จะฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะ ตอนนี้คนไทยเราก็หันมาฟังเพลงของเรามากขึ้น เพราะเพลงของเรานะคะ เขาก็จะฟังสบายๆฟังเพลินๆค่ะ เมย์ก็ขอให้เพลงของเรานะคะโด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยค่ะ เพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาเลยนะคะ เมย์ก็ขอให้เพลงนี้นะคะ ปังปังปุริเย่ทะลุ100 ล้านวิวเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นักร้องของเรานะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นักร้องของเราผลิตผลงานใหม่ๆออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ช่องที่ปล่อยคลิปก็จะเป็นช่อง TK อาซาวลาวค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เมย์นะคะ กดเลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณคุณ แอนดี้กัญญาวงศ์มากๆเลยนะคะที่แนะนำบทเพลงมาให้เมย์ reaction ค่ะแล้วก็เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ FC ของเมย์ทุกคนเลยนะคะทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่คอยติดตามผลงานของเมย์แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้เมย์ค่ะถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะเมย์พูดอะไรผิดไปเมย์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะเมย์ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงคลิปของเมย์ให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะใครอยากให้เมย์ reaction เพลงไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะเพลงไหนที่เมย์ reaction ให้ได้เมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะแต่ว่าเมย์บอกก่อนนะคะเมย์จะ reaction เพลงใหม่ๆก่อนค่ะส่วนเพลงที่ปล่อยมาได้สักพักเนี่ยเมย์ก็จะทยอย reaction ให้นะคะเมย์จะอัปเดตเพลงใหม่ๆให้ FC ของเมย์ได้ฟังก่อนค่ะไม่ว่ากันนะคะคลิปนี้เมย์ต้องไปก่อนแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะบ๊ายบายโชคดี
อ้ายทุ่มเทแต่น้องทุ่มทิ้งอ้ายเฮ็ดทุกสิ่งแต่น้องทิ้งทุกอย่าง มันเจ็บแท้เด้ละนาง เจ้าสร้างใจดำอ้ายยังฮักน้องเบิดหัวใจ ยังจำได้ที่สัญญาตอน